ครับวันนี้อยากจะมาเสนอเมนูทำเมนูอร่อยอร่อยให้ทาน
เชฟครับวันนี้จะทำอะไรฮะครับครับผม
ให้ให้คุณชูศรี ผมจะทำหมูสามชั้นคั่วคั่วเครื่องแกงพริกจากใต้
แกงพริก
อ่ะ
เอาพริกแกงใส่ไปในน้ำ
ใช่
อ๋อมันไม่ได้ผัด
แต่ไม่มีกะทิ
ไม่มีกะทิ ไม่มีกะทิเนี่ยจะจะอ่าก็เรียกแกงพริก
อ๋อเขาเรียกแกงพริก ถ้าแกงกะทิมันก็ใส่กะทิไปอ๋อ
ใช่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 อ่านี่
เกี่ยวกับใส่น้ำปลาร้าปรุงรสไอ้ต้มสุกอะไรใส่ได้ไหม
อ่ะผมไอ้นี่นี่นี่ผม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 ไม่ได้ใส่
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
ไอ้นี่ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้เกี่ยวกัน
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าผมจะทำแกงพริกให้ให้คุณชูศรีได้กินกันไง
ที่เป็นเครื่องแกง
อืม
อ่าเป็นเครื่องแกงจากใต้ไงเดี๋ยวผมจะตั้งมันมีแกงกะทิแกง
เครื่องแกง ใช่
เครื่องแกงจากปักใต้รู้จักไหม
พริกแกงไตปลา อ่า เอาแบบเผ็ดจัดๆเลยนะพี่ชูศรีครับ
โอ้โห นี่ใส่หมดเลยนะเนี่ย
ใส่หมดเลย ไหนๆจะคั่วแล้วไง
อันนี้เจ้าเดียวไหมพริกแกงที่พี่เอามาผัดพวกสตอสเตอร์อะไรเนี่ย
ก่อนนี่เจ้าเดียวกันนี่นี่คือหลานสาวที่กระตังมันส่งมาให้ไงล่ะ
เจ้าเดียวกัน
ทะเลกันตัง
โอ้กระตะเลอ่ะกระตังทะเลสดไงถึงว่าสมัยก่อนเราไปประสบการณ์ไปต่างจังหวัดเนี่ยคุณไปอาบน้ำที่ไหนเวลา
ประสบการณ์ประสบการณ์
ลูกทุ่งเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะเข้าโรงแรมเลย
ลูกทุ่งไม่มีอาบน้ำ เล่นโรงหนัง
เขาเล่นโรงหนังไงสมัยก่อนนะบ้านผมมีโรงหนัง
ไปเย็นเช็ดตัว
ผมร้องเพลงฉัตรทองอ่ะ
เออ
แฟนผมอยู่ใน ทางใครไม่รู้สักที
อืม
เนี่ย
ได้เมียป่ะ
โอ้โหพอร้องปั๊บแฟนผมอยู่ใน
มายกเลย
ยกมือ ยกมือเต็มโรงหนัง
โอ้โหคุณทุกสี
แล้วผมก็ส่งซิกนะ
เออ
ส่งซิกบอกเดี๋ยวเลิกแล้วตอนนั้นมันจะไม่มีไอ้โฟนแฟกลิงอะไรไม่มือถืออะไรไม่มี
อ่าไม่มีไม่มีมือถือ
ไปรอเลิกแล้วรอพี่หน้าโรงหนัง
อ่า
พอเลิกปั๊บผมเปลี่ยนเสื้อผ้าผมวิ่งไปหน้าโรงหนังเลย
แล้วรู้ไหมใคร
ไม่มีหายหมดเลยไอ้ที่ยกมือแฟนผมอยู่ไหนแล้วสมัยก่อนดนตรีเลิกห้าโมงห้าโมงหกโมงเลิกรอบบ่ายไงพี่
อ่า
ผมก็ วางทองผสมไอ้น้ำอัดลมอะกินกะให้เมาอะเหล้าอะกินเสร็จแล้วก็เที่ยว
ยอมใจ ใช่ไหม
ไปไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวซอง
ทำไมอ่ะ
สักพักพอไปถึงปั๊บ
เออ
ไปเจออีกคนที่ยกมือแฟนผมอยู่ เลยได้สองเทื่อ
จะเราสมัยที่สมัยก่อนมันสนุกนะ
ครับ
รีบกลับไปทำงาน
บรรยากาศสนุกนะ
อืม
ก่อนก่อนจะจะได้ลงตีผมใส่หมูก่อนนะเพราะน้ำมันเดือดแล้ว เครื่องแกงเดือดแล้ว
อันนี้แฟนผมอยู่ไหนใช่ไหม
ใช่อยู่ไหนแฟนผมอยู่ไหนนี่
อืมได้ได้
ค่อยๆใส่จุ๋มจุ๋มนี่ดีกว่าขออนุญาตใช้มือเพราะผมล้างแล้วทำความสะอาดแล้ว
มาทำแล้ว พวกเรามาทำนี่เราเปิดไม่ใส่มงใส่แมสนี่เราคัดกรองมาแล้ว
เราพี
เรียบร้อยหมดแล้วอ่า
ซี อาร์ กันหมดแล้ว
ครับ
แย่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคั่วแบบนี้นะคุณสี
อ๋อ
เอ้ย
มันเป็นแกง
ใช่
เค็มนะ
ผมกะเอาไอ้ ดิ นิดหนึ่ง
แต่ว่าพี่เขารู้ปริมาณรู้ปริมาณ
เป็ดเขารู้รู้น้ำหนักมือน้ำหนักมือ รู้เลย
ส้มตำต้องใส่น้ำปลาร้า ใช่ไหม
เพิ่มความ
เพื่อความนัวไง
แกงส้มก็ใส่น้ำปลาร้านะ
ใช่
เอาแกงส้มใส่น้ำปลาร้านะพี่
ใช่แกงนี้ก็ใส่ได้จริงอ่ะถ้าเราไม่ใส่เกลือเราใส่น้ำปลาร้าก็ได้แต่ ผมใส่ก่อน
ค่อยๆ
นี่
อาหารทางภาคใต้พี่ผมขอชมนิดนึง ร้านข้าวแกงร้านอะไรแล้วแต่นะพี่ จะมีผัก
ใช่
ผักเป็นถาดแล้วมีแถมน้ำพริกน้ำพริกกะปิด้วยนะ
มีน้ำพริกกะปิให้
เออฟรี
ตอนแรกๆไปใหม่ๆตอนแรกไปใหม่ไปนั่งกินข้าวแกง
ผมไม่ได้สั่ง
ใช่โอ้
นี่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 นะหมูสามชั้นเนี่ยนะ
ครับ ถ้าเกิดมันสุกมากเดี๋ยวมันจะเหนียวโอเคป่ะพี่ได้ไหม
นี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วพี่โอเค
เนี่ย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 เห็นยัง
เยอะเลยอะกินได้แบบ เป็นไง เด็ดเลยนะใช้ได้เลยล่ะ ไม่ต้องอะไรอีกแล้ว
จบไหมจูสี
อยู่เลย
โอเค จบแล้วนะครับดูนะนี่คือแกงพริกหมูสามชั้น นะครับ นี่
อร่อยจริง
นี่
ไม่เอาใจอร่อยจริงๆเออจาง
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลยเออ
เดี๋ยวไปตักใส่จานหน่อยนะ